เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝน เป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ในการนี้มีประชาชนจำนวนมาก พร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ ภายในพระบรมมหาราชวัง ทุกพระองค์ทรงพระราชดำเนิน และพระดำเนินเยี่ยมเยียน และทรงทักทายประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยทรงพระราชดำเนิน และพระดำเนินจากศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง ไปตามถนนจักรีจรัญ ออกประตูวิเศษชัยศรี เลี้ยวขวา เข้าถนนหน้าพระลาน มุ่งหน้ายังถนนพระราชดำเนินใน ไปยังบริเวณหน้าศาลหลักเมือง โดยหนึ่งในเหตุการณ์ประทับใจ คือการที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระอักษร ลงบนพระบรมฉายาลักษณ์ ที่ประชาชนนำมาในการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จ ว่าช่วยกันรักประเทศไทย และพี่น้องประชาชน รักบ้านเรา รักพี่น้องร่วมชาติ ด้วยความเมตตา และรวมสามัคคีทำความดี ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากเพจ We Love Royal Family of Thailand กรมประชาสัมพันธ์ เพจโบราณนานมา ขอบคุณมากค่ะ